บ้านหนองผือน้อยนะครับ ยกมือขึ้นนะครับ เออสวยๆนะครับ บ้านสันติสุขนะครับ เออคือยกสองเทื่อมัน
อ้าวคนสองบ้านบ่
บางคนยกสามบาทเลยกันนี่ เนาะ
เสียงเพี้ยน
วันนี้ท่านสส ที่มาฮอดแล้วครับ ยังเอ็ดจังไหนเพิ่นจะสิได้ยินว่าเฮาอยู่หม่องนี้ รบกวน พี่น้องนะครับขอเสียงนะครับพิเชษเบอร์ พิเชษเบอร์ พิเชษเบอร์ ด็อกเตอร์เชนเบอร์ ด็อกเตอร์เชนเบอร์ ด็อกเตอร์เชนเบอร์ครับ บัตรสีเขียวกา เออขึ้นสามหนึ่งเก้าอยู่ อ่าพิเชษเบอร์ พิเชษเบอร์ ด็อกเตอร์เชนเบอร์ บัตรสีเขียวเบอร์ ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิเชษกุมารสิทธิ์เบอร์ หนึ่งเบอร์ เบอร์ เบอร์ ด็อกเตอร์เชนเบอร์ เบอร์ เบอร์ สวดสวดในเพื่อนนะครับ
ครูพี่ครูพี่ดื้อ พิเชษกุมารสิทธิ์ หัวใจเลือดเนื้อเพื่อพี่น้องของแท้
สวดสวดครับ
คนดีลูกชาวไร่ชาวนาเคยเห็นเคยอยู่
ครับสวัสดีครับพี่น้อง ทั้งนาโซ บ้านนี้บ้าน
น้องผู้น้อยครับ
น้องเพื่อน้อยน้องแค้น แล้วก็สันติสุข
ครับ
เมื่อกี้จ่อฟังอยู่สันติสุขเสียงคักกูโมเลยแม่ สมซื่อบ้านเนาะ
แมนครับ
นะครับดีใจที่ได้กลับมาแถวนี้อีกที่หนึ่ง ผมเข้ามาแถวนี้ที่แรกย้อนหยังหูบ่ ย้อนเบียกบุญชุ่ม
โอ้
ของบ้านสันติสุขเนาะพ่อลุงเนาะ ครับครับครับ ผมมาเห็นงานวิจัย นะครับก็เลยสรุปง่ายๆเลยว่าเบี้ยมันเกิดจากหยัง เกิดจากอุดมการณ์ของหมู่เฮานี่แหละอยากเบิ่งแย่งกันเอง แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ แต่ว่าเบี้ยเฮาก็ไปได้บ่ไกลเนาะ
บ่ไก่ครับ
มันผิดกฎหมายเขาเจ้าเนาะ
โอ้
เฮาเราว่าเฮาอยู่กันมวนๆอยู่เขาก็ว่าผิดนะนะ ก็บ่เป็นหยังนะครับอย่างหน่อยมันก็เห็นว่าหมู่บ้านเฮานี่นะครับ หักแพงกัน นะครับเอื้อเฟื้อต่อกัน ก็ว่าไปอย่างเขาก็ใช้พลังตัวนั้นไปพัฒนาทั้งอื่นก็ได้นะครับพี่น้อง นี่คือผมชื่นชมนะครับกับเบี้ยกุนชุ่ม ในปรัชญาในการเบิ่งแย่งกันของชุมชนเฮานะครับ อ่านี่แหละครับผู้พีเบอร์หนึ่งนะครับชื่อพิเชษกุมารสิทธิ์ กุมารสิทธิ์เป็นนามสกุลของอีพอผมนะครับพ่อผมเป็นคนบ้านสีแก้วตำบลสีแก้วอำเภอเลิงนกทา แม่ผมนี่เป็นคนบ้านหนองแซงตำบลหนองแซงอำเภอเลิงนกทา นะครับพอเป็นเล่าวแม่เป็นผู้ไทย ผมก็เลยเป็นลูกเคิงนะครับ ลูกเคิง
เอ้ยจอย
เคยไปป่ะครับผู้ไทยหนองแซงเคยไปป่ะ
จอยโอเคโอเค
บ้านใหญ่เลยนะครับอยู่หันหกหมู่ อยู่หันหกหมู่นะครับ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา โอเค
อ่าอยากเล่าเรื่องนี่ละที่มาของสื่อผู้พีเนี่ยครับ ผมเคยเป็นครูอยู่สิบสี่ปี